โรงเรียนบ้านโคกตา เป็นโรงเรียนประถมขนาดใหญ่ ประจำอำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส เป็นโรงเรียนประจำศูนย์เครือข่ายอำเภอสุไหงปาดี เป็นโรงเรียนในฝันรุ่นที่ 2 และได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล สีประจำโรงเรียนคือ ฟ้า เหลือง ดอกไม้ประจำโรงเรียนคือ ดอกราชพฤกษ์ ตราประจำโรงเรียนคือ หนังสือคบเพลิง ตรงกลางมีอักษรย่อคอตอ ปรัชญาโรงเรียนคือ ความรู้ดี มีความสัตย์ เป็นคุณสมบัติของคนดี คำขวัญของโรงเรียนคือ คุณธรรมเด่น เน้นวินัย ใฝ่ศึกษา พัฒนาตนเอง เอกลักษณ์ประจำโรงเรียนบ้านโคกตา ภูมิทัศน์ร่มเย็น งามเด่นคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านโคกตา ยิ้มง่าย ไหว้งาม สลามสวย โรงเรียนบ้านโคกตา เริ่มเปิดทำการสอนครั้งแรก เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2466 จัดการศึกษา 2 ระดับคือ ระดับปฐมวัย มีนักเรียน 162 คน และระดับประถมศึกษา มีนักเรียน 723 คน รวมทั้งสิ้น 885 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 55 คน โรงเรียนบ้านโคกตา มีกระบวนการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยการประเมินผลการใช้หลักสูตร ทั้งนี้ โรงเรียนได้ประกาศใช้หลักสูตรสถานศึกษา พุทธศักราช 2561 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2562 ตามหลักสูตรแกนกลาง พุทธศักราช 2551 มีกระบวนการบริหารจัดการการเรียนรู้ มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารงานหลักสูตรและวิชาการ และกระบวนการนิเทศการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านโคกตาส่งเสริมครูให้ปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่อย่างเต็มตามศักยภาพ โดยส่งเสริมสนับสนุนให้ครูได้พัฒนาตนเอง มีความสามารถในการจัดการเรียนรู้อย่างหลากหลาย โดยเน้นทักษะกระบวนการคิด และการปฏิบัติงานจริงของผู้เรียน วางแผนการจัดการเรียนรู้และปฏิบัติงานตามแผน ผลิตและใช้สื่อที่หลากหลาย และทันสมัยเพื่อใช้ในการเรียนการสอน กระตุ้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง สามารถสรุปองค์ความรู้และนำเสนอผลงานที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมและชุมชนได้ และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยให้ข้อมูลสะท้อนกลับแก่ครูผู้สอน โดยใช้กระบวนการนิเทศการเรียนการสอน ซึ่งประกอบด้วยการนิเทศและเยี่ยมชั้นเรียนโดยผู้บริหาร หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ หัวหน้าสายชั้น และครูด้วยกันเองอย่างกัลยาณมิตร ดำเนินการนิเทศ กำกับ ติดตาม และให้คำแนะนำแก่ครู จัดทำรายงานผลการนิเทศ และนำผลการนิเทศไปแก้ไขปัญหา มีการประเมินตรวจสอบผู้เรียนจากสภาพจริงอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ โดยใช้วิธีการวัดผลและการประเมินผล ใช้เครื่องมือที่หลากหลายให้เหมาะสมกับเป้าหมายการจัดการเรียนการสอน และดำเนินการอย่างเป็นระบบ เช่น การทำแบบทดสอบตามตัวชี้วัด การตรวจชิ้นงานของนักเรียนตามสภาพจริงโดยใช้เกณฑ์การประเมิน รูบริก ที่ชัดเจน การนำเสนอผลงานในชั้นเรียน ผู้เรียนและผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการประเมินชิ้นงานหรือผลงาน และให้ข้อมูลผลการประเมินย้อนกลับแก่ผู้เรียน เพื่อให้รับทราบความสามารถที่แท้จริง ครูให้คำแนะนำเพื่อการปรับปรุง แก้ไขและพัฒนาผู้เรียนในเชิงบวก เป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ และสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างครู ผู้เรียน และผู้ปกครอง และครูนำผลการวัดและการประเมินผลมาทำวิจัยในชั้นเรียนด้วย อีกทั้งครูยังมีความสามารถในการเลือกใช้สื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน นอกจากนั้นมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนอกห้องเรียน โดยใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกโรงเรียน เช่น ศึกษาค้นคว้าในห้องสมุด การสืบค้นเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านสื่อเทคโนโลยีในห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ และห้องประชุม เชิญวิทยากรและภูมิปัญญาท้องถิ่นมาช่วยในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เช่น การทำอาหารและขนมไทย การให้ความรู้เรื่องยาเสพติด การเรียนรู้อันตรายจากไฟไหม้ และการช่วยเหลือตนเองเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ ภัยจากเชื้อโรคต่างๆที่ทำให้เกิดการเจ็บป่วย เป็นต้น กิจกรรมที่ประสบความสำเร็จของโรงเรียนบ้านโคกตา ได้แก่ นักเรียนและครูโรงเรียนบ้านโคกตา ได้เข้าร่วมกิจกรรมลูกเสือโลก กิจกรรมการเรียนรู้สู่โลกกว้างของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กิจกรรมส่งเสริมด้านกีฬาฟุตบอล นักเรียนและครูโรงเรียนบ้านโคกตา ได้รับการคัดเลือกเปิดโลกทัศน์ณประเทศบรูไนดารุสลาม ในกิจกรรมยุวทูตความดี นักเรียนผ่านการคัดเลือกการแข่งขันทักษะวิชาการ ศิลปหัตถกรรมระดับภาค ณ จังหวัดนครศรีธรรมราช นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศ การวาดภาพระบายสี ในหัวข้อ ต้นไม้แห่งรัก ได้รับรางวัลจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และโรงเรียนบ้านโคกตา ได้ผ่านการประกวดโครงงานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ในหัวข้อ โครงงานมัลเบอรี่ ชื่อนี้ดีไฉน เป็นต้น